สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานา สตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนทุกคนมาทานบะหมี่กันนะคะ บะหมี่หมูหม่าล่าจ้ะวันนี้นะคะ <laughs> ทำเองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเสริมเป็นมีฮอทดอกแล้วก็ไข่ต้ม ชามใหญ่ๆแบบนี้ก็เป็นของพ่อบ้านไปเลยจ้า นี่นะคะ หมูหมักหม่าล่าตัวนี้นะคะ หมักเครื่องหม่าล่าเน้นๆเลยนะคะ เนื้อนุ่มมากทานคู่กับบะหมี่ลวก ส่วนผักนะคะก็จะมีผักโขมนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ มีไข่ต้มเสริมโปรตีนมาด้วย โอเคชามนี้ของเราเองค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะบอกว่าอร่อยแซ่บเวอร์ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกัน